ยายสิคั่วไข่เด้อนี่เด้อเอาพริกใส่ก่อน คั่วไข่แบบอีสานคั่วไข่อีสาน ใส่ตะไคร้
สมัยก่อนกินนะ
สมัยก่อนพ่อแม่พากินจั่งซี้ล่ะเพิ่นบ่มีทอด น้ำปลาร้า เพิ่นทอดบ่ค่อยเป็นดอกสมัยก่อนเพิ่นบ่ใส่น้ำมันหลาย เพิ่นจะคั่วสู่ลูกสู่เต้ากิน ใส่หัวหอมต้นผัก ตัวผักชีลาวตัว ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่ผงนัว หม้อฟดจักหน่อยใส่ผัก ผักยายเฮ็ดไว้เรียบร้อย หม้อฟดก่อน หม้อเดือดก่อนจักนิดก่อน คนเฒ่าพาเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะโบราณ พ่อแม่ ก็เลยเฮ็ดเป็นนำเพิ่น อันนี้ผักชีลาวต้นหอมนี่นี่ ผักกาดบ่ต้องใส่ ผักกาดไม่ต้องใส่ ใส่เทผักลงไปเด้อเด้อ ผักชีลาวกับต้นหอม ผักสุกจักหน่อยก่อนค่อยสิตอกไข่ใส่ บ่ต้องน้ำหลายดอกน้ำหลายมันบ่แซ่บ โอ้คือสิเผ็ดแท้ว่าแดงจึ่งครึ่งแท้ ทำกับข้าวใส่พริกหลายพู้นล่ะว่านี่คุณยายนี่ ผักยุบจักหน่อยค่อยสิตอกไข่ใส่ตัว กินอาหารง่ายๆเด้อมื้อนี้เด้อ คั่วไข่ใส่ ผักชีลาวกับต้นหอม บ่เฮ็ดหลายอย่าง ได้ ทอดไข่ใส่ก่อนบัดนี้ เออ บัวลงไป เอาสามลูก บัวลงไป สามหน่วยก็พอ ให้ยายคนใส่กันก่อน โอ้สิพอดีล่ะ จะพอดี ไข่สุก กับน้ำ
หอมเลย
นะ เดี๋ยวไข่สั้นสุกสั้นชิมดอก ไข่สุกก่อนแม่ ก็สิแคนจ้ะบัดนี้ นี่สิว่าน้ำหลายโอ้ยพอดีละได้สุดจักหน่อย ให้ไข่สุกก่อน มันค่อยเอาได้ ไข่ยังไม่สุก มันมันแข็งยังไงเริ่มแข็งแล้ว อู้ ไปล้างทัพพีก่อน ล้างทัพพีก่อนเด้อ ทัพพีตก เดี๋ยวหาถ้วยใส่ก่อน ให้มันสุกอยู่หันก่อน ถ้วยใส่ก่อน เดี๋ยวย้ายเบิ่งก่อน อู้ ท่านจะสุกดอกจักน้อยก่อน ไข่สุกก็แข็งก็เห็นบ่นี่ มันแข็งแล้ว น้ำพอดีเลย เอ้ยมื้อนี้กินอาหารง่ายๆ มากินปลา เดี๋ยวยายสิขอชิม ชิมมันก่อน หืม จืด ขอน้ำปลาร้าลงก่อนเด้อ จืดนิดนึง